สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมีน ขอต้อนรับเข้าสู่ครึ่งหลังของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ฟังได้ทั้งลัคนาและราศี หลายคนถามว่าแอด ทำไมแอดทำครึ่งหลังอ่ะ ครึ่งแรกไม่เห็นมีเลย ครึ่งแรกอ่ะ แอดอยากให้ทุกคนฟังแบบละเอียดละเอียด จะฟังยาวตลอดทั้งเดือนก็ได้นะคะ แอดทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะคอมเมนต์ลิงก์ที่ไปฟังครึ่งแรกให้ฟังนะคะ เอ่อ ครึ่งแรกเนี่ยมันจะยาว มันจะเหมือนกับว่าดาวของเจ้าชะตาจะเข้าไปในภพไหน ดาวอะไรจะคือแอดอธิบายละเอียดยิบในในช่วงตลอดทั้งเดือนสิงหาคม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้นะคะ ไม่ต้องกังวล ส่วนครึ่งหลังเนี่ยแอดอยากให้ฟังกันสบายๆ สำหรับคนที่แบบว่าฟังเพลินอ่ะ ฟังเพลินจากคลิปเดือนสิงหาแล้วก็หลับไปแล้วก็ไม่รู้ว่าแอดอ่ะบอกให้ป้องกันหรือระมัดระวังหรือว่าทำอะไรเสริมนะคะ เพราะฉะนั้นมันจึงเกิดคลิปครึ่งเดือนหลังมาให้ฟัง จะไม่พูดว่าดาวไหนย้ายเมื่อไหร่ แต่จะพูดบ้างว่าดาวอะไรอยู่ในเรือนอะไร สำหรับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย หลายคนที่ตามกันมานานฟังทุกคลิปจะรู้อยู่แล้วล่ะว่าคุณมีดาวพฤหัสบดีให้คุณกับดวงชะตาของคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นป้องกันช่วยเหลือต้านทานดาวหลายๆดวงที่จะมาทำร้ายทำลายชีวิตคุณนะคะ ยังให้คุณทางด้านของช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาคิดหรือว่าทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างคล้ายๆว่าจะประสบความราบรื่น ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวที่เต็มไปด้วยอำนาจและวาสนาบารมี คุณอยู่ในลัคนาราศีที่มีดาวพฤหัสบดีเป็นดาววาสนา แอดก็เป็นนะคะ แอดเป็น เขาเรียกว่าราศีมีน แต่ว่าลัคนาตุลนะคะ แอดก็เป็นลูกครึ่งชาวมีนเหมือนกัน ก็ค่อนข้างดีใจนะคะ ที่มีดาวพฤหัสบดีประจำเรือนตนุรักษ์ หรือว่าเป็นดาวประจำวาสนาของเรา เวลาที่ดาวพฤหัสอยู่อย่างนี้นะ เจ้าชะตาในช่วงระยะตลอดปีนี้ก็จะเป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียน หรือบางคนก็มีนิสัยชอบบอกชอบสอนคนอื่นในช่วงระยะเวลานี้นะ ก็ดีพฤหัสดี เพราะฉะนั้นเอาพฤหัสไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน เวลาแอดมินทายดาวอื่นที่มันแบบเออไม่ค่อยดีขึ้นมา อย่าลืมว่าพฤหัสของคุณดีและปกป้องดวงชะตานะคะ พฤหัสอยู่อย่างนี้เนี่ย เจ้าชะตาจะต้องพบความสำเร็จอะไรบางอย่างในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการงานหรือโอกาสในปีนี้ยาวๆไปจนจนถึงเดือนมีนาคมนะคะ ในส่วนของนะคะ ในส่วนของดาวพระเสาร์เนี่ยที่อยู่ในเรือน อ่า ดาว เอาดาว เอาดาวอะไรก่อนดี ดาวพระเสาร์ละกันเนาะ เพราะหลายคนก็แบบ อืม กุ้มอกกุ้มใจเสาร์อยู่ในเรือนลาภะ แต่ขอโทษค่ะ เสาของคุณเป็นเกษตราธิบดี สิ่งที่จะไม่ดีที่สุดที่พระเสาร์อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเรื่องของคนเข้ามาเพราะหวังผลประโยชน์จากคุณเยอะกว่าคนที่เป็นมิตรแท้ เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีมีนต้องยอมรับว่าคุณรักเพื่อน และบางครั้งคุณก็ยอมให้เพื่อนเอาเปรียบ ในช่วงระยะเวลาที่ดาวเสาร์เป็นลาภะเป็นเกษตราธิบดี คุณอาจจะมั่งคั่ง คุณอาจจะร่ำรวยขึ้น คุณอาจจะทำมาหากินประสบความสำเร็จ แต่คุณจะทุกข์ใจเพราะเรื่องเพื่อนสนิทนะคะ มันเป็นช่วงระยะเวลาที่มันเป็นแบบนี้ ดาวส่งผลดีก็ต้องรับนะ ดาวมีส่วนของผลที่จะต้องเสียหายเสียใจก็ต้องรับ เรามาดูดาวจรบ้างในครึ่งเดือนหลังนะคะ เอาเรื่องการงาน การงานของเจ้าชะตานี่บอกเลยว่าเข้มแข็งแข็งแกร่ง แล้วก็อยู่ในทิศทางที่ดีเสมอนะคะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนี่เป็นเกษตราธิบดี ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ ดาวของคุณเนี่ยมีตำแหน่งที่เข้มแข็ง แอดบอกแล้วว่าเวลาพฤหัสอยู่อย่างนี้นะคะ ดาว เจ้าเรือนการงานของเจ้าชะตาก็เป็นดาวพฤหัส เวลาที่ชาวลัคนาราศีมีนประสบความสุขและความเจริญเนี่ย คุณจะมีความสุขทั้งกับตัวเองและเรื่องหน้าที่การงาน มีนบางท่านจึงเป็นคนที่บ้างานในแบบที่แบบบ้าจริงๆ บ้าแบบสับสนในตัวเองว่าทำไมฉันบ้างานขนาดนี้ เพราะคุณมีลัคนาราศีที่เป็นปลาสองตัวว่ายทวนกันเห็นไหมคะ บางทีคุณอยากทำงานให้มันเยอะแยะให้มันเสร็จ แต่บางครั้งคุณก็รู้สึกว่า ฉันอยากมีเวลาให้ตัวเอง นะคะ ตำแหน่งที่พฤหัสบดีเป็นเกษตราธิบดี แฝงเรือนกัมมะ กัมมะไปแฝงเรือนตัวเอง ตัวเองเป็นเกษตรเนี่ย เขาเรียกว่าตำแหน่งมุนีศาสดานะคะ คือบางทีก็สนใจเรื่องการทำงาน บางทีก็ปลดปลง แม้บางคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาอะไรเลย คุณก็รู้สึกปลงในทางที่ไม่นับถือนั่นแหละ แต่รู้สึกว่าทุกเรื่องมันเป็นเรื่องที่มันปล่อยวางได้ง่าย ตัวตนของคุณในช่วงระยะเวลานี้นะ แอดต้องบอกนะคะว่า เป็นคนจิตใจกล้าหาญ เป็นคนจริงใจ เป็นคนที่พูดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันถูกกดนะคะ ถูกกด ไม่ ไม่เจ้าเล่ห์แสนกล เออ ต้องเรียกว่าไม่เจ้าเล่ห์แสนกล เป็นช่วงระยะเวลาที่เจ้าชะตาเนี่ยมีสติปัญญา มีความรู้ มีความสามารถในเรื่องของหน้าที่การงาน ได้รับการยกย่อง ได้รับการโปรโมท ได้รับเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า หน้าที่การงานบริบูรณ์ด้วยลาภยศสมบัติในช่วงระยะเวลานี้เกี่ยวกับเรื่องของการงาน คุณมีความสุขอะ ถ้าคุณมีความสุขนะ หน้าที่การงานคุณจะดีขึ้น ลองสังเกต เพราะว่าพระฤหัสบดีมันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นการงานฟันธงไปได้ว่าค่อนข้างมั่นคง สำหรับคนที่ตกงานนะ แอดแนะนำให้เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้นะ คือไม่ได้แนะนำให้ออกนอกลู่นอกทาง แต่มันมีโอกาสที่เจ้าชะตาจะต้องเสียเงินเสียทองไปกับการติดต่อ connection ลับหลัง เพื่อฝากตัวเองเข้าไปจะมีผู้ใหญ่เข้ามาดูแลในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เพราะว่า พระอังคารพระอังคารของคุณเนี่ยเจ้าเรือนกระดุมพระเนี่ยมันเข้าไปสู่ภพเรือนสาชะแสดงว่ามันมีการติดต่อที่เสียเงินเสียทองกัน ถึงจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน ถึงจะได้งานตรงนั้น และคุณก็จะมีผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะสำหรับคนตกงงตกงานไป เรื่องการเงิน ครึ่งเดือนหลัง มันระมัดระวังไม่ได้เนาะถ้าเกิดเป็นเรื่องการเงินที่มันเกี่ยวกับเรื่องของบุตรธิดา มีโอกาสจะใช้เงินใช้ทองเกี่ยวกับเรื่องของลูกหลานบริวารเยอะมาก เกี่ยวกับของคนที่ อายุน้อยมากกว่า ก็เกิดเรื่องของการใช้เงินใช้ทองด้วย ถามว่าการเงินระยะเวลานี้ดีไหม การเงินของคุณเนี่ยยังอยู่ในช่วงที่ไม่ได้ตกต่ำนะคะ เพียงแต่ว่ามันมีรายจ่ายแบบผึบเข้ามา ผึบเข้าผึบออกมาแบบไม่ได้ระวัง มาแบบไม่ได้ตั้งตัว มีทั้งเข้า มีทั้งออก และส่วนใหญ่ออกเพราะบุตรหลานและบริวารรวมถึงคนอายุน้อยกว่า มีโอกาสจะออกเพราะไปลุ่มหลงมัวเมาคนอายุน้อยกว่า หลงกิ๊กหลงนู่นหลงนี่ก็มีโอกาสเพราะพระศุกร์ไปเล็งกับพระเสาร์นะคะ เขาเรียกว่าเกิดการขัดลาภกัน เพราะฉะนั้นถ้าช่วงระยะเวลานี้ทำอะไรที่มันดีๆอ่ะแอดมองว่าโชคลาภก็ยังมาเต็ม แต่ตั้งแต่ประมาณวันที่แปดสิงหาคมมันมีเรื่องของการขัดลาภนะคะ พระศุกร์เล็งกับพระเสาร์ พระศุกร์เล็งในเรือนลาภะ อาจจะต้องเสียเงินเสียทองเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อน เรื่องของคนอายุน้อยกว่า เรื่องของบุตรหลานบริวาร เรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยมาเต็มนะคะ ทุกภพเรือน แอดบอกแล้วนะ อันนี้ต้องระวังดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองดีๆด้วยนะคะ ทายความรักบ้าง การเงินไปแล้ว ความรักเป็นอย่างไร ความรักช่วงระยะเวลานี้มีมิตรสหายพยายามจะยัดเยียดใครสักคนมาให้คนโสดแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้อาจจะพบเจอคนที่ หาเงินเก่งเข้ามาในชีวิต คนที่อายุน้อยกว่า ซึ่งแอดบอกแล้วว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเสียเงินเสียทองไปกับคนอายุน้อยกว่าไปกิ๊กคนนั้นกิ๊กคนนี้ และแอดบอกเลยนะว่าช่วงระยะเวลานี้มีนบางคนไม่ได้คบคนเดียว คบหลายคนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังตัวเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองที่มันจะรั่วไหลไปในตอนนี้นะคะ มีนบางคน แต่งงแต่งงาน แอดบอกไปหรือยังเพราะว่าเจ้าเรือนปัตตานีเป็นเกษตราธิบดีนะคะ พระพุธจะเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนปัตตานีเนี่ยในช่วงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมถูกไหม ทีนี้วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมเนี่ยแอดต้องบอกว่า ดาวของคุณเนี่ยเป็นมหาอุด เป็นมหาอุดอยู่ในเรือนปัตตนิ พระพุธเป็นเจ้าเรือนพันธุ พระพุธเป็นเจ้าเรือนหุ้นส่วนคู่ของ เจ้าชะตาอาจจะไปเกี่ยวข้องกับงานที่แบบสร้างบ้าน งานที่เกี่ยวกับเรื่องของการขายที่ดิน การซื้อที่ดิน การแบ่งการจัดสรรที่ดิน แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าพุธที่เข้าสู่ราศีกันในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมเนี่ย เขาเรียกว่ามหาอุดพุทธาปัญญายศจะปรากฏเงินทองกองแก้วแหวน ทั้งช้างม้าค่าคนล้านคะแนน ลูกเมียแน่นไพรีไม่มีผ่าน ส่วนที่จะต้องเสียยอมรับ พระศุกร์เล็งพระเสาร์มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเสียเงินออกไปเพราะความรักกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กไม่ใช่แค่สองฝ่าย ออกไปเพราะคนอายุน้อยกว่าแต่พระพุธในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมเป็นต้นไปอยู่ในเรือนปัตตานีนะคะ อยู่ในเรือนปัตตานีซึ่งเป็นเกษตราธิบดี แล้ว แอดถึงบอกว่าบางคน ตำแหน่งดาวจังหวะดาว ชาวมีนบางคนถึงเวลาแต่งงงแต่งงานไปนะคะ เพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยค่อนข้างเข้มแข็งเป็นมหาอุด เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดผลชัดเจน ในเรื่องของชีวิตสมรสที่มันมั่นคง ร่วมกันทำมาหากินช่วยเหลือประสบความสำเร็จ ช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถนะคะ ในช่วงในช่วงครึ่งเดือนหลังประสบความสำเร็จแต่จะต้องมีคนเพศตรงข้ามเข้ามาช่วย คู่ครองคนรักเข้ามาช่วย เพื่อนร่วมทุนร่วมหุ้นเข้ามาช่วย เพราะว่าดาวของของเพื่อนฝูงคนรัก หรือว่าคนร่วมทุนร่วมหุ้นเนี่ยเกิดเป็นมหาอุดนะคะ เป็นดาวที่ว่าแบบว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะได้คู่ครองที่ดีเลย สำหรับคนที่จะแต่งงานช่วงระยะเวลานี้หรือก่อนหน้านี้นะ คู่ครองคนรักค่อนข้างดีนะคะ เพราะฉะนั้น คนโสดก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการมากชู้หลายใจมีแฟนเยอะ คนมีคู่ก็เช่นเดียวกัน ทีนี้ถ้าเกิดมาในทิศทางที่ดี ดาวของคุณมาในทิศทางที่ดี มันก็มีโอกาสสำหรับบางคนจะแต่งงงแต่งงาน เพราะแอดต้องพูดเผื่อไว้ เดี๋ยวบางคนแบบกำลังจะแต่งงานแล้วแอดบอกโหศุกร์ ศุกร์เสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูมีเรื่องของชู้สาวมีเรื่องของไม่ใช่ บางคนมีโอกาสแต่งงาน ดาวศุกร์ก็ดาวศุกร์ ดาวพุธก็ดาวพุธนะคะ เราไม่รู้ว่าดาวอะไรจะส่งผลกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฟังแอดมินแล้วก็ค่อยๆค่อยๆคิดนะคะ ในส่วนของ อุปนิสัยในช่วงระยะเวลานี้นะ ชาวลัคนาและราศีมีนให้สังเกตตัวเองระยะนี้เป็นคนไม่เรียบร้อยเลย พระอาทิตย์เล็งอยู่ในเรือนอริ พระพุธเล็งอยู่ในเรือนปัตตนิ และพระจันทร์ในช่วงท้ายเดือนอยู่ในเรือนมรณะ ทั้งสามเรือนนี้แอดถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาของดาวเล็งนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะ จะต้องบอกว่าเจ้าชะตาไม่นิ่มนวลไม่อ่อนโยนเลยนะคะ ช่วงช่วง ปลายเดือนช่วงตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปไม่อ่อนโยนนิสัยไม่ดีเอาแต่ใจตัวเองนะใช้ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่หรือเปล่าลองลองดูนะคะไม่รอบคอบไม่รัดกุม คิดและเครียดนะ เชื่อมั่นในตัวเองเกินไปช่วงระยะเวลานี้ไม่ค่อยมีระเบียบเรียบร้อยกับทั้งตัวเองกับทั้งหน้าที่การงานหรือเปล่านะคะแล้วก็ช่วงระยะเวลานี้เวลาพูดจาอะไรไม่ค่อยไว้หน้าคนอื่นเขาเรียกว่าขาดความเห็นใจคนอื่นนะคะคือถือถือถือเอาความคิดของตัวเองเป็นหลักหรือเปล่าเพราะฉะนั้นในสิ่งที่แอดบอกหรือเปล่าเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นเพราะดาวมันเล็งเพราะฉะนั้นเวลาดาวเล็งเรือนตัวเองมันจะเกิดผลด้อยของดาวนั้นอย่างพระอาทิตย์เนี่ยปกติจะรักเกียรติรักศักดิ์ศรีมีระเบียบมีวินัยมีความยุติธรรมใช่ไหมทีนี้มันตรงข้ามเวลาดาวเล็งเนี่ยเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจะต้องแก้ปัญหาตรงนี้คือดาวมันส่งผลยุบยุบยุบยิบอยากให้เป็นคนไม่ยุติธรรมอยากให้เป็นคนแบบเจ้าเล่ห์แสนกลอยากให้เป็นคนไม่มีระเบียบอ่ะอันนี้วางไว้ก่อนอันนี้วางไว้ก่อนปรากฏว่าโต๊ะเนี่ยสุมเลยที่ทำงานห้องนงห้องนอนเละเทะนะคะช่วงระยะเวลานี้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแก้ไขปัญหาตัวเองจากดาวเล็งตรงนี้เพื่อที่จะประสบความสำเร็จรับราชาโชคนะคะรับเกษตราธิบดีจากดาวพระอาทิตย์และรับมหาอุดจากดาวพระพุธขอให้ชาวลัคนาราศีมีนในครึ่งเดือนหลังเนี่ยประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างที่ดาวส่งพลังงานที่ดีมาให้นะคะอย่าลืมอย่าลืมเด็ดขาดเลยแชร์คลิปให้แอดมินนะคะ กดลิงก์นะคะแล้วก็เอาไปปล่อยใน Facebook ตัวเองหรือแชร์เข้าไปที่หน้า YouTube ของคุณนะคะแชร์เข้าไปใน TikTok อะไรก็ได้ขอให้แชร์ละกันแอดจะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ